พี่น้องครับปัญหาแพขนานยนต์รถติด โป้ณัฐภัทรเรามีทางออกมาให้ต่อไปต้องแก้ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้
การเดินทางระหว่างอำเภอเมืองและอำเภอสิงหนคร ปัจจุบันมีสองเส้นทาง คือสะพานติณสูลานนท์กับแพขนานยนต์ที่ใช้งานมากกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว วันนี้ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องกล้าเปลี่ยนกล้าทำสิ่งใหม่เพื่อความสะดวกประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชน เพราะเวลาที่ใช้ในการรอสำหรับบางคนเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าราคาค่าแพขนานยนต์
แพขนานยนต์มีผู้โดยสารเฉลี่ยทั้งไปและกลับประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คน และมีรถยนต์ประมาณ สี่พันถึงห้าพัน คัน รถยนต์ถ้าคิดเป็นจำนวนเงินไปกลับ สี่สิบบาทต่อคัน ในหนึ่งปีใช้เงินไปประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
ถ้าเลือกที่จะข้ามสะพานติณสูลานนท์เข้าเมืองสงขลาจะต้องใช้เวลากว่า สามสิบ นาที ด้วยระยะทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร
และพื้นที่บริเวณตรงนี้เป็นบริเวณที่มีการศึกษาจะทำสะพานยกเปิดปิดข้ามทะเลสาบ เราก็ให้การสนับสนุนแนวทางนี้ไม่ว่าจะแนวทางอุโมงค์เราก็ให้การสนับสนุนแต่ถ้าทั้งสองแนวทางยังช้าหรือทำไม่ได้เรารอไม่ได้เรามีแนวทางที่สามมานำเสนอและศึกษาครับ จุดที่สามที่เราจะศึกษาวิเคราะห์เป็นแนวทางจากโป้ณัฐภัทร
โดยสะพานจะเริ่มตั้งแต่บริเวณประมงใหม่ไปจรดบ้านแหลมสนอำเภอสิงหนคร โดยฝั่งประมงใหม่จะเริ่มกับถนนเตาหลวง ที่เป็นจุดกึ่งกลางของเขตเทศบาลนครสงขลา ถ้าไปถนนไซบุรีเลี้ยวซ้ายไปก็จะไปโซนตำบลบ่อยาที่เป็นศูนย์ราชการและสถานศึกษา ถ้าว่าเลี้ยวขวาไปก็จะเป็นเขตกองทัพเรือเคหะชุมชนและมหาวิทยาลัยอีกสองแห่ง สะพานนี้จะย่นเวลาการข้ามฝั่งเมืองสงขลาสิงหนครให้เหลือเพียง สิบ นาที โดยความยาวสะพาน หนึ่งจุดสามเจ็ด กิโลเมตร และต่อด้วยสะพานเลียบริมฝั่งชุมชนไปอีก สาม กิโลเมตร
ซึ่งจุดนี้เราสามารถผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวชมพระอาทิตย์ตกฝั่งทะเลสาบสงขลาและเป็นแหล่งค้าขายสินค้าท้องถิ่นรวมไปถึงร้านอาหารได้อีกด้วยครับ ตรงนี้คือตำบลหัวเขาของอำเภอสิงหนครนะครับแล้วก็สะพานที่ตั้งอยู่ตรงนี้ก็คือสะพานเลียบริมเลที่รถมอเตอร์ไซค์สามารถสัญจรผ่านได้อย่างเดียวครับ
โดยสะพานเลียบชุมชนประเทศไทยมีแห่งหนึ่งที่ชลบุรีที่ชื่อสะพานชลมารควิถี มีประโยชน์ต่อคนสงขลามากครับ สามารถทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกของทะเลสาบสงขลาที่สวยงาม และยังสามารถขยายพื้นที่ให้เป็นจุดซื้อขายสินค้าเพิ่มเติมได้อีกด้วยครับ ทั้งหมดนี้ผมจะเร่งศึกษาและเริ่มดำเนินการต่อในทันที เพราะปัญหานี้รอไม่ได้อีกแล้วครับ
ในส่วนของการแก้ไขปัญหาระยะสั้นระหว่างรอผลักดันโครงการสะพานให้แล้วเสร็จ ผมจะบริหารจัดการแพขนานยนต์แบบไร้รอยต่อ โดยการเพิ่มท่าเทียบแพขนานยนต์อีกหนึ่งแห่ง บริเวณเดียวกับท่าแพเดิม เพื่อรับรองช่วงที่การจราจรหนาแน่นของพี่น้องประชาชนครับ
ต่อไปนี้ปัญหาท่าแพขนานยนต์ที่รอกันนานน้องๆนักเรียนนักศึกษาตอนเช้ามารอคิวกันพี่น้องประชาชนรอคิวกันครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง ต่อไปนี้เรารอแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วครับตรงนี้เป็นแนวทางที่สามที่ผมคิดว่าทำได้ทำง่ายแล้วก็ไม่ติดเรื่องความมั่นคงทางทะเลด้วยเมื่อศึกษาเสร็จ จะไปเสนอรัฐบาลให้ลงมาแก้ปัญหาและทำสะพานนี้ให้ได้นายกอบจจะบุก จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เกิดสะพานนี้ให้เร็วที่สุดฝากโป้ณัฐภัทรไว้ด้วยและผมจะทำให้ผมจะขึ้นไปรบที่กรุงเทพให้พี่น้องเองครับฝากโป้ณัฐภัทรไว้ด้วยครับขอบคุณครับ